สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ และก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ย ไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดหนึ่งครับ เมื่อวานก็ถือว่าบาดเจ็บพอสมควรครับ ให้ไป 7 ตายไป 4 เข้ามา 2 เลยยกไป 1 คู่ที่ยกก็คือลิเวอร์พูลชนะแอตเลติโกมาดริดแค่ 3-2 นั่นเองครับ ส่วน 4 คู่ที่ตายเนี่ยอาลาต้าบุกไปถูกปารีสแซงต์แชร์แมงอัดมา 4-0 อาแจ็กซ์แพ้อินเตอร์คาบ้าน 0-2 เฉิงตูหลงเฉิงบุกแพ้อุนซานฮุนได 1-2 แล้วก็ราชบุรีบุกไปถูกนำดินของเวียดนามอัดมา 3-1 ครับ ส่วน 2 คู่ที่เข้าก็มีบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านชนะเชลซี 3-1 แล้วก็วิสเซลโกเบบุกไปอัดเซี่ยงไฮ้พอร์ต 3-0 ครับ ยังไงวันนี้เรามาลุ้นใหม่ครับ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับทีเด็ดจากทางช่องของเราสักนิดนะครับ นั่นก็คือทุกคนสามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้แบบฟรีๆที่@อาทิตย์007ได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ และวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายนเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน 7 คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอล AFC Champions League 2 2 คู่แล้วก็ UEFA Champions League อีก 5 คู่ครับ เราไปเริ่มกันที่ AFC Champions League 2 รอบแบ่งกลุ่มกันก่อนก็แล้วกันครับ คู่แรก The Rabbit BG ปทุมยูไนเต็ดของไทยเราจะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของโปฮังสตีลเลอร์สจากเกาหลีใต้ คู่นี้เตะกัน 19:15 น.ครับ ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งหมด 4 ทีมด้วยกันครับ นอกจาก BG กับโปฮังสตีลเลอร์สแล้วเนี่ย ก็จะมีแทมเปเนสโรเวอร์จากสิงคโปร์แล้วก็คายา FC จากฟิลิปปินส์ด้วยครับ โดยผลงานในไทยลีกตอนนี้ BG เนี่ยแข่งมาแล้ว 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด ยิงได้ 6 ประตูเสีย 5 ประตูเก็บไป 7 คะแนนอยู่ที่ 4 ครับ ส่วนโปฮังสตีลเลอร์สผลงานในเคลีกเกาหลีใต้ตอนนี้แข่งมาแล้ว 29 นัดชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 10 นัดเก็บไป 45 คะแนน อยู่อันดับ 4 เช่นเดียวกันครับ ส่วนผลงาน10นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ย BG ชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะอุทัยธานี FC ในเกมลีกมา1-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ย BG ทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากเกาหลีใต้ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นเกมลีกทั้ง 10 นัด ซึ่งโปฮังสตีลเลอร์สเนี่ยชนะ 5 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมออุนซานฮุนไดไป1-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยโปฮังสตีลเลอร์สทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้โปฮังสตีลเลอร์สทีมเยือนต่อ 0.25 ปปลาตากลมและน่าจะไหลลงมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของโปฮังสตีลเลอร์สอยู่เหมือนกันนะครับโอเคแหละว่าเกมนี้ BG ได้เล่นในบ้านก็จริง แต่ว่าผู้มาเยือนจากเกาหลีใต้อย่างโปฮังสตีลเลอร์สเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงประสบการณ์บนเวทีเอเชียเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เป็นรอง BG เลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าโปฮังจะบุกมาเยือนถิ่น BG แต่เชื่อว่าเขาไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นนี่ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้โปฮังสตีลเลอร์ชนะ BG ปทุมยูไนเต็ด 1-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ BG เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 25% ส่วนโปฮังสตีลเลอร์โอกาสชนะ 50% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปโปฮังปังกว่าครับผม คู่ที่ 2 ไปกันที่กลุ่ม G กันบ้างครับ เซลังงอสโมสรของมาเลเซียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดจากไทยเรา คู่นี้เตะกัน 17 นาฬิกาครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นอกจากเซลังงอกับแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยก็จะมีไลออนซิตี้เซลเลอร์สของสิงคโปร์แล้วก็เปอร์ซิบบันดุงจากอินโดนีเซียด้วยครับ โดยผลงานในลีกมาเลเซียตอนนี้เซลังงอเนี่ยแข่งมาแล้ว 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 9 ประตูเสีย 7 ประตูเก็บไป 6 คะแนนอยู่ที่ 4 ครับ ส่วนแบงคอกยูไนเต็ดผลงานในไทยลีกตอนนี้แข่งมาแล้ว 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครครับ ยิงได้ 9 ประตูเสีย 6 ประตูเก็บไป 10 คะแนนอยู่อันดับ 3 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ยเซลังงอชนะ 6 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดเซลังงอเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มมาเลเซียยูนิเวอร์ซิตี้ในฟุตบอลถ้วย FA คัพของมาเลเซียไป 9-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเซลังงอทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ขณะที่แบงคอกยูไนเต็ด 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่บุกไปแพ้เฉิงตูหลงเฉิงสโมสรของจีนในศึก AFC Champions League Elite รอบคัดเลือก 0-3 นั่นเองครับทำให้ BU เนี่ยต้องหล่นลงมาเล่นในศึก AFC Champions League 2 นี่แหละครับ ที่เหลือ 9 นัดเนี่ยแบงคอกยูไนเต็ดเสมอ 3 นัดชนะไป 6 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะชลบุรี FC ในเกมลีกมา 1-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ย BU ทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 4 นัดเท่ากันครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ Bangkok United ต่อ 0.25 ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 และน่าจะไหลลงมาที่ 2.5 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ Bangkok United อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากคุณภาพของทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงประสบการณ์บนเวทีเอเชียเนี่ยถือว่า BU เหนือกว่าเซลังงอครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้ Bangkok United จะบุกไปเยือนเซลังงอแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานโดยรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ Bangkok United ชนะเซลังงอ 1-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่เซลังงอเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 30% ส่วน Bangkok United โอกาสชนะ 45% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไป BU บูกระจายครับผม คู่ที่ 3 ข้ามไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสกันบ้างครับ FC โคเปนเฮเกนสโมสรของฮอลแลนด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากเยอรมนี คู่นี้เตะกัน 5 ทุ่ม 45 นาทีตามเวลาบ้านเราครับ ในลีกของฮอลแลนด์ตอนนี้โคเปนเฮเกนเป็นรองจ่าฝูงครับ จากการแข่ง 8 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดเก็บไป 16 คะแนน ส่วนเลเวอร์คูเซนผลงานในบุนเดสลีกาเยอรมันตอนนี้แข่งมาแล้ว 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดเก็บไป 4 คะแนนอยู่ที่ 10 ครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกันมา 3 นัดเนี่ยเป็นทางฝั่งเลเวอร์คูเซนที่เอาชนะโคเปนเฮเกนได้ทั้ง 3 นัดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี 2023 เนี่ยเลเวอร์คูเซนก็เอาชนะโคเปนเฮเกนได้1-0 ครับ ส่วนผลงาน10นัดหลังรวมรายการเนี่ยโคเปนเฮเกนชนะ 5 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดโคเปนเฮเกนเพิ่งจะบุกไปแพ้บรอนบี้ในเกมลีกมา1-2 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยโคเปนเฮเกนทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากเยอรมันอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยชนะ 6 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดห้างขายยาเพิ่งจะเปิดบ้านอัดไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเกมลีกไป3-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยห้างขายยาทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 5 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนต่อ 0.75 และน่าจะไหลลงมาที่ 0.25 ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 และน่าจะไหลลงมาที่ 2.5 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งเลเวอร์คูเซ่นดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าเลเวอร์กลับมาเข้าร่องเข้ารอยได้อีกครั้งนะครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านอัดไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป3-1 ในขณะที่โคเปนเฮเกนเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปถูกบรอนบี้อัดมา 2-1 ครับ แถมการเจอกันของคู่นี้ 3 ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นห้างขายยาที่เอาชนะโคเปนเฮเกนได้ทั้ง 3 นัดครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเลเวอร์คูเซ่นจะบุกไปเยือนโคเปนเฮเกนแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้เลเวอร์คูเซ่นชนะโคเปนเฮเกน 2-0 หรือไม่ก็ 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่โคเปนเฮเกนเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 20% ส่วนเลเวอร์คูเซ่นโอกาสชนะ 55% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปห้างขายยาลุ้นชนะนอกบ้านครับผม คู่ต่อมาคลับบรูซสโมสรของเบลเยียมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนาโกจากฝรั่งเศส คู่นี้ก็เตะกัน 5 ทุ่ม 45 นาทีครับ ผลงานในลีกเบลเยียมตอนนี้คลับบรูซแข่งมา 6 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดยิงได้ 7 ประตูเสีย 5 ประตูเก็บไป 10 คะแนนอยู่ที่ 5 ครับ ส่วนโมนาโกผลงานในลีกเอิงฝรั่งเศสตอนนี้อยู่ที่ 3 ครับ แข่ง 4 นัดชนะ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 8 ประตูเสีย 5 ประตูเก็บไป 9 คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกันมา 2 นัดก็คือเจอกันในรายการนี้เมื่อปี 2018 เนี่ย นัดแรกเสมอกันที่บ้านของคลับบรูซ1-1 ส่วนเกมที่ 2 เป็นคลับบรูซที่บุกไปเอาชนะโมนาโกได้ 4-1 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยคลับบรูซชนะ 7 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้กับลาลูวิแยในเกมลีกมา0-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยคลับบรูซทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากฝรั่งเศสอย่างโมนาโก 10 นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยชนะ 6 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดโมนาโกเพิ่งจะบุกไปเอาชนะโอแซในเกมลีกมา2-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยโมนาโกทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 2 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้โมนาโกทีมเยือนต่อ 0.25 ปอปลาตากลมและน่าจะไหลลงมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 3 ลูก ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านคลับบรูซดีกว่าครับโอเคแหละว่าชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยโมนาโกอาจจะดีกว่าคลับบรูซก็จริงครับแต่ถ้าเทียบเคียงจากผลงานที่ผ่านมารวมถึงประสบการณ์บนเวทียุโรปเนี่ยต้องบอกว่าคลับบรูซไม่ได้เป็นรองโมนาโกเลยครับแถมเกมนี้คลับบรูซได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์เนี่ยเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้โมนาโกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้คลับบรูซชนะโมนาโก 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่คลับบรูซจะชนะเนี่ย 45% ส่วนโมนาโกโอกาสชนะ 30% แล้วโอกาสเสมอกัน 25% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่คลับบรูซเจ้าบ้านสรานเรืองใจครับผม คู่ที่ 5 สปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรของโปรตุเกสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไครอตอัลมาตี้จากคาซัคสถานคู่นี้เตะกันเวลาตี 2ครับ โดยผลงานในลีกโปรตุเกสตอนนี้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงครับจากการแข่งมา 5 นัดชนะ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 15 ประตูเสีย 4 ประตูเก็บไป 12 คะแนนครับ ส่วนไครอตอัลมาตี้ผลงานในลีกคาซัคสถานตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงครับจากการแข่งไป 22 นัดชนะ 15 เสมอ 4 แพ้ 3 นัดเก็บไป 49 คะแนนครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนชนะ 6 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดสปอร์ติ้งลิสบอนเพิ่งจะบุกไปเอาชนะฟามาลิเกาในเกมลีกมา2-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากคาซัคสถานอย่างไครัตอัลมาตี้ 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 6 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดไครัตอัลมาตี้เพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะอักโตเบ้ในเกมลีกไป1-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยไครัตอัลมาตี้ทำกำไรไป 7 นัดขาดทุน 3 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้สปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้านต่อ 2.25 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 2.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3.25 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 3.5 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งไครัตอัลมาตี้ดีกว่าครับโอเคแหละว่าด้วยคุณภาพของทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงประสบการณ์บนเวทียุโรปเนี่ยโอกาสที่สปอร์ติ้งลิสบอนจะคว้าชัยนัดนี้เป็นได้สูงกว่าไครัตอัลมาตี้ก็จริงครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มของไครัตอัลมาตี้ที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ไม่เลวครับโดยเฉพาะรอบคัดเลือกรอบที่แล้วเนี่ยไครัตอัลมาตี้เขี่ยเซลติกทีมดังของสกอตแลนด์ตกรอบมาด้วยซ้ำนะครับส่วนตัวก็เลยมองว่าถึงแม้ไครัตอัลมาตี้จะแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยก็ไม่น่าจะแพ้ขาดขนาดที่จะเกิน 2 ลูกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้สปอร์ติ้งลิสบอนชนะไครัตอัลมาตี้ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่สปอร์ติ้งลิสบอนจะชนะเนี่ย 65% ส่วนไครัตอัลมาตี้โอกาสชนะ 15% และโอกาสเสมอกัน 20% ครับซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปไครัตอัลมาตี้ไม่น่าแพ้ขาดครับผม คู่ที่ 6 สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของบาร์เซโลนาคู่นี้เตะกันเวลาตี 2ครับ ผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้นิวคาสเซิลแข่งมาแล้ว 4 นัดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ 2 นัดแพ้ไป 1 นัด ยิงได้ 3 ประตูเสีย 3 ประตูเก็บไป 5 คะแนนอยู่ที่ 10 ครับ ส่วนบาร์เซโลนาผลงานในลาลิก้าสเปนตอนนี้แข่งมาแล้ว 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครครับยิงได้ถึง 13 ประตูเสีย 3 ประตูเก็บไป 10 คะแนนเป็นรองจ่าฝูงครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้ 5 นัดเสมอ 4 นัดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น ก็คือเกมล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันในเกมลีกไป1-0 นั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยสาลิกาดงทำกำไรไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวขาดทุนไป 7 นัดครับ ทางฝั่งบาร์เซโลนา10 นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่แพ้กับบีเรอัลฤดูกาลที่แล้ว2-3นั่นเองครับ ที่เหลือหลังจากนั้น 9 นัดบาร์เซโลนาไม่แพ้ใครชนะไปถึง 8 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มบาเลนเซียในเกมลีกไป6-0ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยบาร์ซ่าทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้บาร์เซโลนาทีมเยือนต่อ 0.75 และน่าจะไหลลงมาที่ 0.25 ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3.25 ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของบาร์เซโลนาอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่าเกมนี้นิวคาสเซิลได้เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าผลงานฤดูกาลนี้ของพวกเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะในลีกเนี่ยนิวคาสเซิลแข่งมา 4 นัดเพิ่งชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนทางกับบาร์เซโลนาที่ผลงานในลาลิก้าสเปนแข่งมา 4 นัดยังไม่แพ้ใครชนะไปถึง 3 นัด นัดล่าสุดบาร์ซ่าเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มบาเลนเซียไปถึง6-0ครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมและศักยภาพของตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยเชื่อว่าบาร์เซโลนาน่าจะบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานโดยรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้บาร์เซโลนาชนะนิวคาสเซิล 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่นิวคาสเซิลเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 30% ส่วนบาร์เซโลนาโอกาสชนะ 45% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปบาร์เซโลนาได้สมรายเฮฮาแน่นอนครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของนาโปลีคู่นี้เตะกันเวลา 2:00 นครับ ผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งมา 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 8 ประตูเสีย 4 ประตูเก็บไป 6 คะแนนอยู่ที่ 8 ครับ ส่วนนาโปลีผลงานในกัลโช่เซเรียอิตาลีตอนนี้แข่งมาแล้ว 3 นัดชนะรวดเลยครับยิงได้ 6 ประตูเสียแค่ประตูเดียวเก็บไป 9 คะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ที่ผ่านมาเคยเจอกันมา 4 นัดเนี่ยนาโปลีชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1 นัดเสมอกัน 1 นัดแต่ว่า 2 ครั้งหลังสุดเจอกันในรายการนี้เมื่อปี 2017 เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นฝ่ายชนะนาโปลีได้ทั้งไปและกลับเลยครับนัดแรกซิตี้เปิดบ้านชนะนาโปลี 2-1 ส่วนเกมที่ 2 เรือใบสีฟ้าก็บุกไปเอาชนะนาโปลีได้4-2 ครับ ส่วนผลงาน10นัดหลังรวมรายการเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 7 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเรือใบสีฟ้าเพิ่งจะเปิดบ้านอัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมลีกมา3-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยเรือใบสีฟ้าทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ทางฝั่งนาโปลี10นัดหลังรวมรายการเนี่ยแพ้ 2 นัดเสมอ 1 นัดชนะไป 7 นัด 6 นัดหลังนาโปลีชนะรวดเลยครับนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปอัดฟิออเรนติน่าในเกมลีกมา3-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยนาโปลีทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 5 นัดเท่ากันครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านต่อ1ลูกและน่าจะไหลลงมาที่ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 3 ลูกและน่าจะไหลลงมาที่ 2.75 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับ โอเคแหละว่าฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยดูเหมือนยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าเกมล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านอัดแมนยูไป 3-0 ก็น่าจะสร้างความมั่นใจได้พอสมควรครับ ในขณะที่นาโปลีต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้พวกเขาออกตัวได้จวดจ้าดีเหลือเกิน โดยเฉพาะในลีกเนี่ยแข่งมา 3 นัดเก็บชัยได้ทั้ง 3 นัดเลยครับ แต่ทั้งนั้นถ้าเทียบเคียงคุณภาพของตัวผู้เล่นกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ย ส่วนตัวก็ยังมองว่าเรือใบสีฟ้าค่อนข้างจะเหนือกว่าผู้มาเยือนจากอิตาลีครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้เรือใบสีฟ้าได้เล่นที่เอติฮัดสเตเดียมน่าจะเอาชนะนาโปลีได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนาโปลี 3-0 หรือไม่ก็ 3-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะเนี่ย 60%ส่วนนาโปลีโอกาสชนะ 20%และโอกาสเสมอกัน 20%ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีพอชนะครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกให้ไปโปฮังสตีลเลอร์สที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 ให้ไปแบงคอกยูไนเต็ดที่สกอร์สูง คู่ที่ 3 ให้ไปโคเปนเฮเกนที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ 4 ให้อยู่คลับบรูซที่สกอร์สูง คู่ที่ 5 ให้ไปไครอตอัลมาตี้ที่สกอร์สูง คู่ที่ 6 เนี่ยให้ไปบาร์เซโลนาที่สกอร์สูง และคู่สุดท้ายอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับผมเอาก็สูงเบิร์ดแล้วบะเนี่ย และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลสถิติต่างๆ มาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100%ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัด ขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ